สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับวันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีคำวินิจฉัยออกมาจากกรณีของการไต่สวนคำร้องเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองเก้าหนึ่ง ว่าจะเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีหลายสำนักหลายฝ่ายก็มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะครับแต่ไม่ว่าจะออกมาเป็นลบหรือบวกหลายคนก็วิเคราะห์ว่าเป็นการทำให้เกิดความเสียหายขึ้นในกระบวนการยุติธรรมและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยด้วยเช่นกันนะครับ Hot Topic วันนี้จะมาพูดคุยกับอาจารย์นันทวัฒน์ปรมานันท์นะครับอาจารย์จากคณะนิติศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอม
ขอบคุณมากที่ให้โอกาสมาพูดคุยนะอาจารย์
ยินดีครับ
อาจารย์คิดอย่างไรและก็วิเคราะห์อย่างไรกรณีของการไต่สวน ห้าหก กรกฎาคมที่ผ่านมาของศาลรัฐธรรมนูญอาจารย์
คือจริงๆแล้วอย่างที่ผมได้เรียนคุณจอมนอกรอบเมื่อสักครู่เนี่ยว่า มันไม่ควรมีวันที่ห้าวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยผมผมค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบร่างรัฐธรรมนูญได้นะครับประการที่หนึ่งและประการที่สองเนี่ยเรื่องตามมาตราหกสิบแปดเนี่ยเราก็เห็นได้ชัดนะครับว่าต้องผ่านอัยการก่อน
อือฮึ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ในทางปฏิบัติเนี่ยพอพอฝ่ายรัฐสภาเนี่ยไปยอมรับว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดวันที่ห้าวันที่หกขึ้นครับ
อืมครับ
แต่ว่าในภาพรวมของวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยก็ เท่าที่อ่านจากหนังสือพิมพ์เนี่ยก็จะมีบางกลุ่มบางคนเนี่ยก็บอกว่าศาลให้เวลาน้อยไปหรืออะไรจริงๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมเองผมไม่ได้ดูตรงนั้นนะครับผมดูว่ากระบวนการวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่มีผู้กล่าวหาขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วก็คนที่ไปชี้แจงข้อกล่าวหาเนี่ยต้องชี้แจงในสิ่งที่ในสิ่งที่ตัวเองตัวเองยังไม่ไม่แน่ใจว่ารู้หรือไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำไปครับก็เป็นเป็นคำชี้แจงในลักษณะที่ที่มีนักวิชาการบางท่านใช้คำว่าเป็นคือพอมีจินตนาการมาว่ามันจะมีปัญหาก็ต้องใช้จินตนาการต่อไปว่าไม่มีปัญหาครับ
ครับ ครับ อืม อืมครับ
เพราะฉะนั้นมันก็มันก็ น่าจะ
อ่าฮะแต่ว่า
น่าจะเหนื่อยนะฮะสำหรับทุกฝ่ายครับ
แต่ว่าข้อถกเถียงในเชิงกฎหมายที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะยื่นผ่านมาตรา หกสิบแปด ได้รวมทั้งหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญก็มีหน้าที่ในการที่จะปกป้องรัฐธรรมนูญด้วยเหมือนกันแล้วก็มีการพูดถึงเจตนารมณ์ของมาตรา หกสิบแปด ว่ามีหน้าที่ที่จะทำให้มีการ ปกป้องและห้ามที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ
คือคือผมเองผมไม่ค่อยแน่ใจในจุดนั้นนะครับผมมีความรู้สึกว่าอย่างแรกเนี่ยถ้าเราไปดูในรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้บังคับอยู่หรือแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ ที่ตั้งศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยจำกัดกรอบอำนาจของศาลสองศาลเอาไว้นะครับก็คือศาลยุติธรรมศาลรัฐธรรมนูญกับศาลปกครอง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญกับศาลปกครองจะมีอำนาจมากน้อยแค่ไหนเนี่ยต้องอยู่ที่รัฐธรรมนูญกำหนด
อือฮึ
ส่วนศาลยุติธรรมเนี่ยก็จะเป็นศาลที่มีอำนาจทั่วไปก็คือเรื่องไหนไม่อยู่ในเขตหน้าศาลปกครอง
อืม
ไม่อยู่ในเขตหน้าศาลรัฐธรรมนูญก็อยู่ในเขตหน้าศาลยุติธรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ทั้งศาลรัฐธรรมนูญและศาลปกครองเนี่ยเป็นศาลที่มีเขตอำนาจเฉพาะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเวลาศาลจะรับเรื่องไว้พิจารณาเนี่ยต้องชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่าศาล
อืม
คิดว่าหรือว่าศาลมีหน้าที่ที่ต้องปกป้องรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดนะครับ
อืม อืมครับ
คราวนี้ โดยหลักเนี่ยถ้าเราดู พัฒนาการของการเกิดขึ้นของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็เพื่อ จะจะใช้คำว่าเป็นหลักประกันความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐธรรมนูญก็ว่าได้ก็คือว่าศาลเนี่ยจะต้องดูว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์หมายความว่ากฎหมายที่ออกมาเนี่ยไปขัดหรือไปแย้งกับรัฐธรรมนูญไม่ได้ใช่ไหมครับซึ่งมันก็มันก็โยงไปถึงเรื่องว่าในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่การควบคุมกฎหมายไม่ให้ขัดรัฐธรรมนูญแล้วแต่มันเป็นการควบคุมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งคำถามก็คือว่าศาลเนี่ยทำได้หรือเปล่า
ครับ อือฮึ
ใช่ไหมครับ
ในในความในความเชื่อหรือในความเห็นของอาจารย์ ศาลสามารถควบคุมการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ใช่ไหม
คือโดยหลักก่อนนะฮะโดยหลักในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอำนาจที่เป็นของประชาชนทั้งหมด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันจึงมีที่มาที่ไม่ใช่การเกิดขึ้นของกฎหมายแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นศาลเองเนี่ยศาลจะไปคุมเนี่ยผมคิดว่าศาลคุมไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าเพราะว่าจริงๆอำนาจสูงสุดหรืออำนาจในการจัดให้มีรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นอำนาจที่มีพื้นฐานมาจากแนวความคิดเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาประชาคมหรือเรื่องอะไรก็ตามที่เขาก็เคารพนับถือกันมานานหลักพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้ามา
ครับ อืม
เอ่อไม่อยากใช้คำว่าแทรกแซงนะแต่เข้ามาตรวจสอบตรงจุดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดมีประเด็นขึ้นมาว่าในวันข้างหน้าเนี่ยเราจะสามารถแก้รัฐธรรมนูญได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับไม่ว่าจะแก้ยังไงก็ตามเนี่ยนะถ้าสมมุติว่าจะแก้แค่มาตราเดียวหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนระบบเลือกตั้งเนี่ย เปลี่ยนระบบเลือกตั้งแล้วเกิดมีคนดูว่าหรือมีคนมองว่าการเปลี่ยนระบบเลือกตั้งเนี่ยจะเพื่อให้พวกตัวเองเข้ามาและพวกตัวเองเข้ามาเนี่ยจะมาเปลี่ยนระบบการปกครองประเทศ
อือฮึ
แก้แค่มาตราเดียวหรือแก้แค่หมวดเดียวเนี่ยก็ศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะเข้ามาคุมได้อีกแล้วเพราะว่าพอเราตั้งข้อหาอยู่บนพื้นฐานของความไม่ชัดเจนในลักษณะแบบนี้
อืม อืมครับ ครับ
มันก็ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญคุมได้หมดซึ่งต่อไปเนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญคงทำไม่ได้เลย
อืมอาจารย์คิดว่า
นะครับก็จะเปลี่ยนได้อย่างเดียวก็คือต้องฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งโดยการรัฐประหาร
ครับ อ่า
ใช่ไหมครับเพราะรัฐประหารเนี่ยพอฉีกปั๊บเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็ไปด้วยคุณจอมคงจำได้ว่าตอน
ครับ
ปีสี่เก้าเนี่ย หลังจากที่มีการแถลงการของคณะรัฐประหารหนึ่งแถลงการหรือสองแถลงการเองเขาก็ออกแถลงการต่อมาหรือประกาศต่อมาให้ยุบศาลรัฐธรรมนูญทันทีเลย
ครับ อือฮึ
ใช่ไหมฮะเพราะตอนนั้นเนี่ยเขาก็คงมองว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทำให้เกิดปัญหา
ครับ
กับประเทศชาติตามมามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องซุกหุ้นของอดีตนายกทักษิณ
ครับ
ภาคหนึ่งภาคสองอะไรเนี่ยเขาก็ยุบเลย
อืม
เพราะฉะนั้นในวันข้างหน้าเนี่ยถ้าเราใช้กระบวนการปกติแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญก็มีทางเดียวคือต้องรัฐประหาร
อืม อืมครับครับซึ่งในหลักการจริงๆรัฐธรรมนูญมันก็ต้องแก้ได้นะครับ
ครับ แก้ได้ครับ
แล้วผู้ที่จะต้องมีอำนาจในการแก้ควรจะเป็นประชาชนไม่ใช่ไม่
ใช่ครับ
แต่ถ้าเขาบอกว่าอ้าวก็ก็เป็นหน้าที่ของรัฐสภาประชาชนไม่เกี่ยวถ้าดูจากนัยยะของของการไต่สวนที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
มันจะคิดอย่างนั้นได้ไหมฮะในหลักประชาธิปไตย
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันอำนาจเนี่ยมันผมผมเข้าใจว่าวิธีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะครับ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยทางสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยเขาก็เคยมีการเขียนหนังสือเอาไว้เล่มหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นหนังสือที่พิมพ์จำหน่ายด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องรูปแบบขององค์กรที่จะเข้ามาจัดทำรัฐธรรมนูญเนี่ยในประเทศต่างๆซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีองค์กรหลายๆแบบที่ขึ้นมาเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าองค์กรเหล่านั้นเนี่ยต้องได้รับฉันทานุมัติจากประชาชนหรือตัวแทนประชาชนก็คือรัฐสภา
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าถามว่าวันนี้เนี่ย ที่เขากำลังร่างรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยได้รับฉันทานุมัติจากรัฐสภาหรือเปล่าเนี่ยคำตอบก็คือใช่นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยวาระหนึ่งวาระสองเนี่ยก็คือถือว่ารัฐสภาโดยเสียงข้างมากเนี่ยให้ความยินยอมแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็รอวาระสามแค่นั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นในในในส่วนตัวของผมเนี่ย แม้ว่าผมจะไม่เห็นด้วยกับการร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้เลยเนี่ยนะครับก็ตามการแก้ไขเนี่ยนะฮะแต่ว่าผมก็คิดว่าในเมื่อกระบวนการมาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องปล่อยให้เดินไปจนจบ
อืม
แค่นั้นเองครับ
แต่ถ้าเดินไปจนจบแล้วนำไปสู่ปัญหาที่ตามมาเราก็สายเกินไปในการที่จะแก้ไหมฮะ
มันไม่นะฮะผมมีความรู้สึกว่าในเมื่อร่างรัฐธรรมนูญที่เขาแก้เนี่ยเขาได้ล็อกเรื่องสำคัญสำคัญเอาไว้แล้วพอสมควรเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกประการหนึ่งเนี่ยการออกเสียงประชามติเนี่ยในในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยมันน่าจะมันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านั้นยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าสมมุติว่ามีการอย่างที่เขาเกรงกันว่าจะมีเรื่องกระทบเกี่ยวกับสถาบันระดับสูงเนี่ยนะฮะก็ตอนประชามติเนี่ยก็ก็เป็นหน้าที่ของทุกองค์กรนะครับ
อืม
ถ้าคุณจอมจำได้ในการออกเสียงประชามติรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยก็มีฝ่ายรณรงค์เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ฝ่ายเห็นด้วยเนี่ยก็คือฝ่ายผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็ออกไปรณรงค์กันฝ่ายไม่เห็นด้วยเนี่ยก็มีนะฮะมีหนังสือพิมพ์ลงหลายฉบับเลยหนังสือพิมพ์ที่ลงให้โดยไม่คิดเงินด้วยซ้ำไปเต็มหน้าเลยว่า
ครับ
ทำไมถึงควรคัดค้านรัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันก็คือการรณรงค์กันอย่างชัดเจนเลยคือถ้าปล่อยให้ถึงตอนนั้นเนี่ยมันก็มันก็ได้ครับผมว่ามันก็ได้
ครับอืมครับแต่ว่าในส่วนของผู้ที่ยื่นคำร้องก็ก็มองว่าในระบบรัฐสภาที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่ฉ้อฉลมาจากการบวกมากลากไปมีอิทธิพลของกลุ่มคนนั้นกลุ่มคนบุคคลนั้นบุคคลนี้
ครับ
ควบคุมอยู่เนี่ยอย่างนี้เราจะไว้ใจได้อย่างไร
ไม่มันเป็นมันเป็นข้อสมมุติฐานฮะแล้วเรื่องคำว่าพวกมากลากไปเนี่ยบางทีเรานำมาใช้ในทางบวกและทางลบกันเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าใช้ในทางบวกเนี่ยมติที่ประชุมเสียงข้างมากเห็นว่าเนี่ยมันก็จบแล้วเพราะว่าในการประชุมทุกครั้งเนี่ยมติที่ประชุมต้องข้างมากตลอดใช่ไหมฮะไม่ว่าในห้องประชุมนั้นจะเป็นใครก็ตามเนี่ยนะฮะมันมันก็คือมติที่ประชุม เพราะฉะนั้นในกรณีลักษณะแบบนี้เนี่ยในเมื่อวันนี้เนี่ยพรรคการเมืองเสียงข้างมากเนี่ยเขาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ก็หมายความว่าประชาชนก็ก็อนุญาตให้เขาเข้ามาทำหน้าที่นี้นะครับเราต้องไม่ลืมว่าเรามีกกตที่ตรวจสอบการเข้ามาของคนกลุ่มนี้ทั้งหมดด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อผ่านการตรวจสอบของกกตมาได้แล้วเขาเป็นเสียงข้างมากต้องยอมรับครับ
อืมครับ
ต้องยอมรับคนที่เป็นเสียงข้างน้อยเนี่ยนะฮะแล้วไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ ก็ต้องก็ต้องอดทนรอเวลานั้นแล้วระหว่างอดทนรอเวลานั้นเนี่ยก็หาอะไรใหม่ๆที่ทำยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าได้เข้ามาเป็นรัฐบาลจะทำให้เกิดผลดีกับประเทศชาติหรือประชาชนยังไงผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากกว่าไปหาเรื่องที่จะเปลี่ยนรัฐบาลเพราะพอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยแล้วขึ้นมาแล้วทำอะไรไม่ได้เหมือนเขาหรือทำเหมือนเขาเนี่ยมันก็มันก็ไม่ต่างกันใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับครับอาจารย์ท่านถ้ามาดูในช่วง ห้าหก กรกฎาคมที่ผ่านมาเรื่องของการไต่สวนเนี่ยก็จะบอกจะเห็นว่าก็มีตุลาการท่านหนึ่งขอถอนตัวนะครับแล้วจากนั้นท่านประธานศาลก็ขอถอนและตุลาการอีกสองท่านก็ขอถอน
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยสามท่านสุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะได้รับการอนุญาตจากองค์คณะตุลาการได้
ครับ
อันเนี้ยอาจารย์มองอย่างไรว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าตุลาการก็เหมือนกับต้องการที่จะให้เกิดความเป็นกลางในการไต่สวนแต่ว่า เมื่อ ตุลาการคณะตวงตุลาการไม่ยอมให้ถอนตัวเนี่ยคำวินิจฉัยจะออกที่ออกมามันจะทำนำมาซึ่งความ ไม่เชื่อมั่นของประชาชนและไม่ศรัทธาของประชาชนหรือเปล่าหรือมองอย่างไร
อันนี้แน่นอนฮะแน่นอนฮะจริงๆแล้วเนี่ยเราคงต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบแล้วนะครับ คือคือคนที่เขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ควรเข้ามาอยู่ในองค์กรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่เราก็เห็นว่าคนที่เขียนรัฐธรรมนูญไปร่างรัฐธรรมนูญจำนวนมากเนี่ยเข้ามาอยู่ในองค์กร
อืม
เพราะฉะนั้นพอเข้ามาอยู่ในองค์กรเนี่ยเวลาต้องตัดสินเนี่ยมันมันยากที่จะให้ให้คนข้างนอกเนี่ยยอมรับได้ว่าคนนั้นเนี่ยเป็นกลางพอหรือไม่เป็นกลางพอใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าคนก็จะต้องมีความเคลือบแคลงสงสัยเพราะว่าเขาอยู่ในการร่างรัฐธรรมนูญมาก่อนบางคนเนี่ยถึงแม้ไม่ได้อยู่ในการร่างรัฐธรรมนูญแต่ออกมาให้ความเห็นซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราย้อนหลังไปสามสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าผู้พิพากษาตุลาการเนี่ยไม่มีออกมานั่งต่อล้อต่อเถียงหรือว่าอะไรกับใครทั้งนั้นนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ท่านพิจารณาพิพากษาคดีแล้วก็แล้วกันไปนะครับผมยังจำได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญในระยะเริ่มแรกเนี่ยมีคำวินิจฉัยออกมาที่ไม่ชัดเจนแล้วเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยออกมาขยายความก็ยังถูกสื่อว่าเลยนะครับนักวิชาการก็ว่าบอกท่านไม่มีหน้าที่ที่จะออกมาแปล
อืม อืม
หรือออกมาขยายความคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ศาลพูดเพราะฉะนั้นโดยหลักก็คือคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยต้องชัดเจน
อืมครับ
แล้วก็ก็ก็ทุกอย่างอยู่ในตัวของตัวเองนะครับมีคำตอบในตัวของตัวเองเมื่อมาเทียบเคียงกับกรณีนี้เนี่ยที่มีการถอนตัวเนี่ย
อืมครับ
ถ้าถามผมว่าเห็นด้วยไหมเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อมันมาถึงขั้นนี้แล้วเป็นผมผมไม่อยากให้ถอนตัวนะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีกลไกในการควบคุมของเขาที่รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ชัดเจนนะครับก็คือว่า วันที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยเนี่ยอย่างเช่นวันที่สิบสามเนี่ย
ครับ
อันนี้อันนี้ต้องชัดเจนนะฮะว่ารัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้แล้วก็กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญกฎหมายต่างๆแล้วกันเพราะกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเขายังไม่ออกนะฮะแต่เขามีอยู่ในระเบียบ
อือฮึ
หรือข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ คือตุลาการทุกคนเนี่ยเวลามาทำคำวินิจฉัยเนี่ยต้องถือความคำวินิจฉัยส่วนตัวมาด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่สิบสามเนี่ยสิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือคำวินิจฉัยส่วนตัวของตุลาการทุกคน นะครับซึ่งถ้าไม่ไม่ทำอีกเนี่ยนะฮะมันก็จะถือว่าเป็นการขัดรัฐธรรมนูญใช่ไหมหลังจากที่ศาลมีคำวินิจฉัยเนี่ยประชาชนเนี่ยต้องได้อ่านคำวินิจฉัยส่วนตัวของตุลาการรัฐธรรมนูญ
อืม
และเราจะได้ตรวจสอบได้ว่าตุลาการที่เข้าไปเขียนรัฐธรรมนูญหรือเข้าไปทำอะไรเนี่ยมีความเป็นกลางพอหรือเปล่า
ครับ
เพราะในคำวินิจฉัยหรือในข้อเขียนของท่านเนี่ยมันจะพิสูจน์ให้เห็นได้ชัดเลยว่าท่านเป็นกลางหรือไม่เป็นกลาง
อืม
นะฮะอันนี้คือเขาเขามีระบบในการควบคุมตัวตุลาการเป็นส่วนตัวอยู่แล้วเพราะนั้นถึงไม่ถอนเนี่ย แล้วเขียนคำวินิจฉัยออกมามีเหตุผลดีนะฮะเหตุผลที่ชัดเจนเป็นกลางก็ยอมรับได้ครับสำหรับผม
อืม
นะแต่ว่า ขออนุญาตย้ำอีกทีหนึ่งว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับอาจจะมีก็ได้แต่ผมไม่ทราบนะฮะแต่เรื่องสำคัญสำคัญที่ผมติดตามอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีปัญหา
ครับ
ตั้งแต่กรณียุบพรรคประชาธิปัตย์หรือเรื่องล่าสุดที่ตามอยู่ก็คือกรณี คนพิการที่สามารถเข้ารับราชการได้
ครับ
ศาลวินิจฉัยไปเมื่อต้นเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เห็นคำวินิจฉัยกลางคำวินิจฉัยส่วนตัว
อืม
เพราะโดยระบบจริงๆเนี่ยวันที่เข้ามาประชุมเพื่อทำคำวินิจฉัยกลางเนี่ยทุกคนต้องถือคำวินิจฉัยส่วนตัวมาด้วย
ครับ
ว่าเห็นว่ายังไงแล้วมาวางบนโต๊ะอ่านให้ฟัง
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะนับเสียงได้โดยที่ไม่แปรเปลี่ยนที่เขากำหนดอย่างนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้ตุลาการทุกคนเนี่ยมาศาลตัดสินอย่างมีจุดชัดเจนของตัวเองมาแล้วนะครับแล้วมีเป้ามาแล้วเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับสำหรับวันที่สิบสามนี่ก็คือตุลาการทุกคนเนี่ยต้องมีคำวินิจฉัยส่วนตัวมามาแล้วเนี่ยนะฮะยื่นที่ศาลเนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมว่าแจกได้เลยโดยไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องอะไรเลยก็คือเป็นเป็นมุมมองหรือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองอย่างชัดเจนมาครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ถ้าเกิดไม่มีคำวินิจฉัยส่วนตัวถือว่าขัดรัฐธรรมนูญเหรออาจารย์
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยคำวินิจฉัยส่วนตัวเนี่ยต้องมีอยู่แล้วนะฮะก็คือต้องมีอยู่แล้วนะฮะ
มีอยู่แล้วนะ ไม่มีไม่ได้ใช่ไหม
และโดยกระบวนการตั้งแต่ตอนทำรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ยก็คือต้องการให้ตุลาการเนี่ยออกเดินทางมาจากบ้านเพื่อมาวินิจฉัยเนี่ยอย่างมีจุด
อืม
ของตัวเองชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นต้องเขียนมาให้ชัดเจน
ครับ
แล้วก็มาถึงนะครับก็ต้องมาพร้อมกับความชัดเจนเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลามานั่งคุยกันไปคุยกันมาอีกทีหนึ่งเนี่ยมันมันก็อาจจะมีเหตุผลของคนนั้นคนนี้มาหักล้างได้แล้วภายใต้กรอบระยะเวลาที่อยู่ในห้องประชุมเนี่ยกับการไปทำงานโดยมีคำวินิจฉัยส่วนตัวเนี่ยมันผมว่าทำทำโดยมีคำวินิจฉัยส่วนตัวเนี่ยมันชัดเจนกว่าได้ตรองได้คิดใช่ไหม
อืม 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 ครับ
และตุลาการแต่ละคนเนี่ยถ้าถ้าเราไปดู ในระบบของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีทั้งผู้ช่วยมีทั้งเลขาส่วนตัวมีทั้งที่ปรึกษาส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีปัญหาและอุปสรรคอะไรเลยกับการทำคำวินิจฉัยส่วนตัวมาคนพิมพ์ก็มีไปดูได้นะครับทุกคนมี
อืม อืม
ส่วนตัวของตัวเองมีทีมส่วนตัวของตัวเองทั้งหมดนะครับ
ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าในวันที่ สิบสามเนี่ยชัดเจนแบบนั้นเนี่ยนะฮะเราเนี่ยในฐานะประชาชนหรือนักวิชาการเนี่ยเราก็สามารถตรวจสอบวิธีคิดหรือตรรกะทางกฎหมายของตุลาการ
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญแต่ละท่านได้เลยนะครับว่าท่านคิดยังไงกับเรื่องนี้มีเหตุผลยังไงที่ตัดสินในลักษณะแบบนั้นครับ
ครับ อืม ครับครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
แมกนัมใหม่ ไอศครีมเนื้อเนียนนุ่ม เคลือบชั้นช็อกโกแลต หนา กรอบ คุณภาพส่งตรงจากเบลเยียม ดื่มด่ำสุดล้ำกับแมกนัมใหม่
อาชิ โจ๊กรสใหม่ลองไหม
ก็ได้ อืม อร่อย
คนอร์คัพโจ๊กใหม่เต็มความอร่อยจากหมูและสาหร่ายแท้ๆ ใหม่รสหมูผสมสาหร่ายและรสไก่ผสมข้าวโพด
สะกดทุกสายตา ใหม่ Close Up White Now มีนวัตกรรม Blue Coverine โฟมสีฟ้าสุดล้ำ ให้ฟันคุณสวยวิ้งดั่งใจตั้งแต่ครั้งแรกที่แปรง Close Up White Now.
และผู้ที่พี่น้องสื่อมวลชนเลือกให้เกิดงานนี้ได้แก่ เมพิชชนาธิ์ครับ
เมย์มีผมสวยระดับซาลอนจนเกิดงานนี้ได้ ต้องเทรซเม่เท่านั้นค่ะ เพราะเป็นแบรนด์ที่ช่างผมมืออาชีพทั่วโลกเลือกใช้กัน อย่างเช่นสเปรย์ขวดเนี้ย ผมสวยมีสไตล์ระดับซาลอนสร้างเองได้ง่ายๆ ด้วยเทรซเม่
ใครมีข้อเสนอดี ๆ บ้างไหม
ถ้าฉันตอบได้ ฉันอาจจะได้เป็นพนักงานหญิงแถวหน้าในทุกการประชุมเลยก็ได้นะ เพื่อนๆ ก็คงอยากไปเที่ยวกับฉันแน่ๆ ว่าแต่ฉันพร้อมเป็นจุดสนใจขนาดนี้ไหมนะ
เพราะผิวกายไม่กระจ่างใสเท่าผิวหน้า คุณจึงไม่พร้อม วาสลีน Healthy White ที่มีวิตามิน บี สาม และ Triple Sunscreen ช่วยให้ผิวกายดูกระจ่างใสไม่แพ้ผิวหน้า
ค่ะ ฉันพร้อมเป็นจุดสนใจแล้ว
วาสลีน Healthy White เพื่อผิวสวยที่ช่วยให้คุณพร้อมส่องประกายสดใส
แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic วันนี้นะครับพูดคุยกับอาจารย์นันทวัฒน์บรมานันท์นะครับอาจารย์อาจารย์คณะนิติศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพูดถึงเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีการอ่านคำวินิจฉัยในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับผลสุดท้ายจะออกมาอย่างไรแต่สิ่งที่มีการพูดถึงและมีการวิพากษ์วิจารณ์นั่นก็คือการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญในช่วง ห้า และ หก กรกฎาคมที่ผ่านมาอาจารย์คิดอย่างไรครับนับจากนี้ถ้า หลายคนบอกว่าถ้าคำวินิจฉัยนี้ออกมาเป็นลบแน่นอนก็จะมีปัญหาตามมาเหมือนกัน หรือจะเป็นบวกก็จะมีปัญหาตามมาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นบวกเป็นลบสุดท้ายก็จะมีปัญหาเหมือนกันแต่ว่าอาจารย์วิเคราะห์โดยรวมอย่างไรถ้าหากว่าดูจากการไต่สวน ห้าหก แล้วและดูว่า คำวินิจฉัยส่วนตนของตุลาการแต่ละท่านเนี่ยจะเป็นอย่างไรอาจารย์ประเมินแล้วคิดว่าโอกาสที่จะเห็นความเป็นบวกหรือเป็นลบอันไหนจะมากกว่ากัน
คือคือคือเนื่องจากผมไม่ได้เป็นศาลนะฮะผมคงไม่สามารถเดาใจตุลาการทั้งแปดได้เนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการผิดมารยาทที่ไป
ครับ
ตัดสินหรือว่าไปให้ความเห็นที่มีลักษณะคือคือผมคงไม่มีอิทธิพลถึงใช้คำว่าชี้แนะเนี่ยนะฮะแต่ว่า
อือฮึ ครับ
ก็เป็นความเห็นประกอบการตัดสินใจหรือว่ายังไงก็สุดแล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตไม่พูดตรงนี้แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ว่าคำตัดสินจะออกมาว่าการร่างรัฐธรรมนูญทำได้หรือไม่ได้ก็ตามเนี่ยวันนี้ระบบระบบหนึ่งเนี่ยมันเสียไปแล้วก็คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถเข้ามาตรวจสอบการร่างรัฐธรรมนูญได้ศาลรัฐธรรมนูญสามารถแปลความรัฐธรรมนูญให้เกิด เขตอำนาจศาลเพิ่มขึ้นมาใหม่ได้เพื่อประโยชน์ของศาลเองเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้
อือฮึ ครับ
เราจะทำยังไงกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถที่จะสั่งให้ประธานรัฐสภาเนี่ยนะฮะไม่ไม่ใช่ประธานรัฐสภาแล้วกันเอาตามคำพูดเขาก็คือให้เลขาธิการ
อือฮึ
สำนักงาน
อ่า
สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะฮะก็ก็ให้หยุดการพิจารณาเอาไว้ก่อนได้เนี่ยนะครับเพราะวันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคือผมว่าระบบพวกนี้มันเดินไปผิดทางแล้วแล้วก็ในทางนิติศาสตร์เนี่ยเราจะทำยังไงให้กลับเข้ามาได้ครับ
รัฐสภา ครับ อือฮึ อืม ครับ ทำอย่างไรฮะอาจารย์ถ้าจะให้กลับมาสู่ระบบที่เราอยากให้เป็นได้
ก็คือถ้าศาลวินิจฉัยว่าศาลไม่มีอำนาจที่จะทำทั้งหมดนี่มันก็เป็นไปได้ครับก็ก็ศาลก็จะต้องแถลงออกมาว่าตัวเองไม่มีเขตอำนาจในลักษณะแบบนั้นแต่ว่าวันนี้ก็เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าดูจากการที่ศาลเนี่ย
อ่าฮะ
ดูจากเมื่อ วันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ดูจากตอนที่มีผู้ถูกฝ่ายฝ่ายพยานเนี่ยได้พยายามอธิบายแล้วทางประธานเองก็พยายามที่จะอธิบายตอบกลับมาแบบเกือบจะเรียกได้ว่าทันทีทันควันว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอำนาจ
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่ผมมองเนี่ยผมคิดว่าคงเกิดขึ้นไม่ได้แล้วที่ศาลจะปฏิเสธว่า
อืม
ตัวเองไม่มีเขตอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องที่ที่น่าตกใจพอสมควรเหมือนกันว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยขยายเขตอำนาจของตัวเองไป
อืม ครับ อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยในวงการนิติศาสตร์ของประเทศไทยในบนในวงการตุลาการหรือนักกฎหมายในประเทศไทยจะต้องมานั่งคุยกันอีกครั้งไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีเขตอำนาจในการที่จะเข้าไป แทรกแซงในฝ่ายนิติบัญญัติได้จริงๆหรือเปล่าจะต้องมีข้อสรุปอันนี้ออกมาในที่สุดไหมฮะ
คือจริงๆมันมันไม่ใช่เฉพาะศาลรัฐธรรมนูญนะครับผมคิดว่าถ้ามีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ในงวดนี้เนี่ยคนที่เข้าไปเป็นสสรเนี่ยอาจจะต้องคุยกันหลายๆเรื่องเลยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น
ครับ
นักวิชาการเองจำนวนมากเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ศาลปกครองเนี่ย ไปสั่งระงับการขายหุ้นกฟผ.ตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าการแปลงสภาพกฟผ.เนี่ยเป็นการจัดองค์กรของรัฐ
อืม
นะครับซึ่งเป็นอำนาจแท้ๆของฝ่ายบริหาร ใช่ไหมฮะแล้วก็ศาลปกครองไปสั่งเนี่ยมันก็เลยก่อให้เกิดผลกระทบต่อมาอาจจะอาจจะไม่เรียกว่าผลกระทบก็ได้นะครับเพราะบางบางฝ่ายบางค่ายก็อาจจะเห็นว่าเป็นผลดีกับประเทศชาติก็ได้แต่ว่าในวันนี้ระบบมันก็มันก็ผิดไปก็คือการจัดโครงสร้างของรัฐเนี่ยศาลปกครองคุมได้
อืม ครับ อือฮึ
แม้กระทั่งกรณีปราสาทเขาพระวิหารที่เราเห็นเนี่ยก็นักวิชาการก็โต้กันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันนะครับสำนักพิมพ์บางแห่งก็เอาคำโต้ของนักวิชาการไปพิมพ์เป็นหนังสือขายก็มีนะครับตอนนั้นเนี่ยประเด็นก็อยู่ตรงที่ว่า ศาลปกครองเนี่ยคุมรัฐบาลซึ่งกำลังจะไปเจรจาข้อตกลงระหว่างประเทศได้หรือเปล่า
อือฮึ ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นเก่าที่เกิดขึ้นนะครับส่วนประเด็นศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมเข้าใจว่าทางผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องคุยให้ชัดเจน
อือฮึ อืมการการที่มีมีศาลมีองค์กรอิสระทั้งหลายที่ทำหน้าที่ในการกำกับดูแลฝ่ายบริหารเนี่ย ถูกถูกสังคมที่ต้องการเห็นความเป็นประชาธิปไตยก็มองว่านี่คือไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระล้วนแล้วแต่เป็นอุปสรรคขวากหนามต่อการพัฒนาประชาธิปไตยทั้งสิ้นอาจารย์คิดว่า เป็นถึงขนาดนั้นไหมครับ
ไม่นะครับผมผมไม่คิดว่าเป็นถึงขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าอุปสรรคจริงๆมันอยู่ตรงที่ตัวบุคคลมากกว่าคุณจอมคุณจอมอาจจะไม่ไม่ไม่ชัดเจนแต่ผมเนี่ยผมชัดเจนมากนะครับผมยกตัวอย่างง่ายสุดเลยนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคำถามแรกก็คือว่าตั้งแต่ตั้งตั้งศาลรัฐธรรมนูญมาตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
สี่สิบ จนถึงวันนี้มีนักกฎหมายระดับนักกฎหมายรัฐธรรมนูญระดับแนวหน้าของประเทศเข้าไปอยู่ในนั้นบ้างหรือยัง
อืม
นะครับถ้าถามว่าศาลรัฐธรรมนูญควรจะมีนักกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือนักเศรษฐนักรัฐศาสตร์ที่เก่งรัฐธรรมนูญที่สุดของประเทศเข้าไปเนี่ยเคยเห็นหรือยัง
อืม
ใช่ไหมฮะไม่ไม่มีนะฮะ
ทำไมถึงนักกฎหมายระดับประเทศจึงไม่สามารถที่จะเข้าไปนั่งอยู่ในองค์กรที่มีความสำคัญต่อประเทศแบบนี้ได้
อันนี้เป็นประเด็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งก็คือกระบวนการสรรหาคนเข้าสู่ตำแหน่ง
ครับ อืม
ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้วิธีไหนนะครับในหลายประเทศเนี่ยเขาก็พยายามหา กระบวนการที่เหมาะสมที่สุดดีที่สุดเพื่อเอาคนที่มีความสามารถเข้าไปอยู่ในตำแหน่งแต่มันมันขึ้นอยู่กับสองส่วนประกอบกันครับ
ครับ
ส่วนที่หนึ่งก็คือกระบวนการสรรหาเนี่ยต้องต้องเข้มจริงๆแล้วต้องแบบตรงจุดจริงๆกับส่วนที่สองเนี่ยนะครับก็คือตัวบุคคลที่จะเสนอตัวเข้ามาเนี่ยต้อง
อือฮึ
ต้องชัดเจนในตัวเองมากนะครับว่าถ้าตัวเองเนี่ย
อืม
อย่างอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยหรือว่าศาลปกครองเนี่ยถ้าเป็นนักกฎหมายเฉยๆเนี่ยกับเป็นนักกฎหมายมหาชนหรือนักกฎหมายที่มีความเจนจัดทางด้านรัฐธรรมนูญเนี่ยควรจะเปิดโอกาสให้ตรงนั้นเข้าเข้าไปมากกว่านะครับไม่ไม่ควรเสนอตัวหรือไม่ควรที่จะเข้าไปแข่งนะครับเพราะว่ามันคือประเทศชาติ
อืม ครับ อือฮึ
มันไม่ใช่เพื่อตัวเองว่ามีตำแหน่งหรือว่าเพื่อตัวเองว่ามีอะไรหลังส่วนใหญ่เราจะเห็นได้ว่าพอหลังเกษียณเนี่ยก็ก็ข้าราชการที่ยังคิดว่ายังทำงานได้อยู่เนี่ยก็จะพยายามเข้าไปอยู่ในองค์กรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะผมคิดว่ามันต้องสองส่วนประกอบกันคือต้องนึกถึงประโยชน์ของชาติเป็นหลัก
อืม ครับ อืม อืม
มันควรจะเป็นคนที่เก่งเข้าไปไม่ใช่ว่าใครก็ได้แล้วเข้าไปเรียนรู้เอาในนั้นผมคิดว่าไม่ใช่ครับ
อืม อืมคือหลายคนก็มองว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญหรือแม้กระบวนการยุติธรรมเองก็อยู่ในภาวะของความล้มล้มละลายในเรื่องของความศรัทธาที่ที่ประชาชนมีเราจะฟื้นฟูสิ่งนี้ได้อย่างไรอาจารย์ฮะ
คือคือสำหรับศาลรัฐธรรมนูญนะฮะสำหรับศาลรัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ยผมเรียนตอนต้นกับคุณจอมแล้วว่าคำวินิจฉัยส่วนตัวต้องชัดเจน
อือฮึ
ชัดเจนในที่นี้ก็คือต้องมีตรรกะที่ถูกต้องมีฐานทางกฎหมายนะครับไม่ว่าจะตัดสินเป็นบวกหรือเป็นลบก็ตามเนี่ยจะต้องมีฐานทางกฎหมายที่อ้างอิงได้อาจจะหรือว่าการเจตนาการ จินตนาการหรือการคาดการณ์เนี่ยไม่ควรจะอยู่ในนั้นเลยเพราะว่านี่คือบ้านเมืองนี่คือประเทศนะครับเราไม่สามารถไปคาดเดาได้ว่าถ้าปล่อยให้เขาทำแล้วจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าถ้า
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ทิ้งเอาไว้มันจะเสียหายอย่างนี้มันคือคือบางครั้งเนี่ยแม้ว่าความเสียหายมันยังไม่เกิดขึ้นก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็น่าจะมีวิธีการอื่นที่ที่จะเข้าไปดูได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้เนี่ย
อืม
เราจะเห็นได้ว่าถ้าผมเป็นสสรหรือเป็นรัฐสภาเนี่ยนะฮะผมจะทราบแล้วว่ามีคนจ้องอยู่นะจ้องอยู่ถึงขนาดที่ยื่นเรื่องไปเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังกับการทำงานของเราให้มากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับอาจจะมีการ เตือนหรือมีอะไรต่ออะไรยังไงก็ได้ที่ที่ส่งสัญญาณออกมาจากองค์กรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับว่าว่าคุณต้องทำในสิ่งสิ่งที่ถูกต้องเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชน
อืม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าแต่การขยายฐานอำนาจของตัวเองเข้าไปตรวจสอบในสิ่งที่
อือฮึ
ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันดูแปลกนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยอย่างที่เราทราบเนี่ยนะครับความผิดมันยังภาษากฎหมายเขาใช้ว่าความผิดสำเร็จมันยังไม่เกิดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
มันก็ยังเป็นสิ่งที่คาดว่าจะเป็นความผิดสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมเข้าใจว่า
อืม
ถ้าอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือคำวินิจฉัยกลางก็ตามเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยคนที่มาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังละ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถามผมเนี่ยนะฮะไม่ว่าผลคำวินิจฉัยจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยถ้าศาลเนี่ย ทำทำทำเหตุการณ์ครั้งนี้ได้ด้วยความห่วงใยประเทศชาติและบริสุทธิ์ใจนะครับไม่ได้มีอคติอะไรเหมือนกับที่เราพบเห็นตามสื่อเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ศาลก็จะต้องเขียนเอาไว้ในคำวินิจฉัยและเขียนเป็นไกด์เอาไว้นะครับหรือเป็นแนวทางเอาไว้ว่าการทำรัฐธรรมนูญเนี่ยนะอย่างน้อยเนี่ยมันควรจะต้องยึดมั่นในกรอบเหล่านี้เพราะว่าเป็นกรอบที่
อือฮึ อืม อืม ครับ
เกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนน่าจะออกมาลักษณะนั้นครับ
อืม ครับอาจารย์ขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์นันทวัฒน์ บรมานันท์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า